มาครับมาจับปลากันครับ
<laughs> เตรียมพร้อม อ่ะไปค่ะวันนี้ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรนะคะ
เขาปลูกเยอะนะ
<laughs> วิถีชาวบ้าน
มือเด้อลงน้ำคืน
พร้อมมากนะคะทีมเรา <laughs> ทีมเราพร้อมมากนะครับ
จ้ะ
นายนายช่วยช่วยยกให้แน่หน่อยไปยกไปไว้เลย ดึงไปนู่นเลย
ไปไหน
ดึงไป เดี๋ยวจะสูบน้ำเข้าคืน ไปตามมาตู้โตตัวจริงเลย
ไม่ตาไม่ต้องลงหรอกให้เด็กๆลง
เอ๊ะเอาบัตรตัวเป็นโรคเอา
อ๋อไม่ต้องไปหรอกยายเข้าไปแล้ว
ที่จะเจอ
อืม
เราจับไรมา
หน่อยอย่าไปลงขาชา
เราคือกายรู้สึกจับ
อืม
ร่วมกายร่วมเคยเต้บ่เดินจะร่วมเคยจะต้องกายเสือกเช่น
อ่ะไปสิวัยรุ่น
มันกายเดินกายกายติดก็ให้ตัว
<laughs> ฮะ นี่ไงมา มีเด้ มี <laughs> ปลามันมุดดิน <laughs> วันนี้เราพามาจับปลานะคะ วิถีชาวบ้าน มาแล้วนะ <laughs> โอ้ ของเขาแรงของเขาดีจริงโอ้
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ นี่ครับ
นี่ค่ะของแท้ปลาธรรมชาตินะคะทุกคน วันนี้เราเปิดประสบการณ์ให้เด็กกรุงเทพนะคะพาเด็กกรุงเทพ <laughs> พาเด็กกรุงเทพมาจับปลา ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรเราพาเที่ยวแบบชิวๆนะคะวันนี้สูบปลากัน ตาไม่ต้องลงเจ็บขานะลงทำไม ผมโม่ไม่ต้องให้ตาลง อี เจ็บขาขาชา โอ้ตัวโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ของแท้ โอ้ <laughs> มีปลาไหลด้วย <laughs> นู่นไว้นั่นน่ะตัวใหญ่จะหลังบนสักอ่ะนั่นน่ะมีปลาไหลด้วยน่ะนู่นนู่นนู่น นู่น นู่นไปลองนู่น ตัวใหญ่ เออหน่อย <laughs> เองก็รบกวนสมาธิโอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ นั่นน่ะบอลสักมันปล่อยมาน่ะ <laughs> ปลาดุกนั่นน่ะ ปลาดุกใหญ่มากเลย นั่นแหละมันวิ่งขึ้นนั่น
นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ โหวิ่งปุ๊บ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  ตัวใหญ่มากไปแล้วไปแล้วอยู่ขอนไม้ปุ๊บ <laughs> โอ้ของเขาใหญ่จริง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอะ
แล้วมันมาตรูหน่อย
<laughs> โชว์หน่อยสิ <laughs> โอ้ ของแท้